แน่นอนครับนี่คือรายชื่อยานพาหนะ หนึ่งร้อยแปด ประเภทในทวีปเอเชีย ไม่รวมยานพาหนะฉุกเฉิน แบ่งตามประเภทการใช้งาน ทางบกทางน้ำทางอากาศ โดยไม่มีการแบ่งหมวดหมู่และไม่มีภาษาอังกฤษ ยานพาหนะทางบก รถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถบรรทุกขนาดเล็ก รถบรรทุกขนาดกลาง รถบรรทุกขนาดใหญ่ รถโดยสารประจำทาง รถโดยสารสองแถว รถตุ๊กตุ๊ก รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถสามล้อ รถแทรกเตอร์ รถไถนา รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวนวด รถขุดดิน รถตักดิน รถเครน รถบรรทุกติดเครน รถพ่วง รถเทรลเลอร์ รถบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกปูน รถบรรทุกขยะ รถบรรทุกของเสีย รถบรรทุกสัตว์ รถเก็บขยะ รถดับเพลิง เฉพาะตัวรถไม่รวมอุปกรณ์ รถพยาบาล เฉพาะตัวรถไม่รวมอุปกรณ์ รถถัง รถหุ้มเกราะ รถลาก รถราง รถไฟ รถไฟใต้ดิน รถโดยสารไฟฟ้า รถกอล์ฟ รถ เอ ที วี รถจักรยานยนต์วิบาก รถสามล้อเครื่อง รถลากจูง รถเข็น รถเข็นคนพิการ รถซาเล้ง รถตุ๊กตุ๊ก รถสี่ล้อแดง รถกระเช้า รถสไลด์ รถยก รถตัก รถบดถนน รถเกลี่ยดิน รถขุดเจาะ รถตอกเสาเข็ม รถปูยางมะตอย รถทำความสะอาดถนน รถขนส่งสินค้า ยานพาหนะทางน้ำ เรือยนต์ เรือสำราญ เรือประมง เรือบรรทุกสินค้า เรือโดยสาร เรือเฟอร์รี่ เรือพาณิชย์ เรือขนส่งสินค้า เรือดำน้ำ เรือใบ เรือคายัก เรือแคนู เรือยาง แพ เรือหางยาว เรือกอและ เรือเร็ว เรือดำน้ำขนาดเล็ก เรือขนส่งน้ำมัน เรือขนส่งแก๊ส เรือลากจูง เรือทุ่น เรือขุดลอก เรือตรวจการ เรือข้ามฟาก เรือท้องแบน เรือพาย เรือแจว เรือด่วน เรือโดยสารขนาดเล็ก ยานพาหนะทางอากาศ เครื่องบิน เครื่องบินโดยสาร เครื่องบินบรรทุกสินค้า เครื่องบินรบ เครื่องบินฝึก เครื่องบินทะเล เครื่องบินน้ำ เครื่องบินไอพ่น เครื่องบินใบพัด เฮลิคอปเตอร์ โดรน เครื่องบินร่อน เครื่องบินเล็ก เครื่องร่อน บอลลูนอ เรือเหาะ จรวด เครื่องบินรบ เครื่องบินขนส่งสินค้า เครื่องบินโดยสารขนาดเล็ก เครื่องบินขนส่งผู้โดยสาร เครื่องบินขนส่งทหาร เครื่องบินโจมตี เครื่องบินลาดตระเวน